สวัสดีครับทุกคนช่อง Life Runner นะครับ วันนี้ผมมี challenge เล็กๆนะครับ จะมาวิ่งให้ได้ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ลานกว้างของ ที่ว่าการอำเภอศรีราชานะครับ ก็ ตอนนี้เวลาตีสามยี่สิบ ต้องมาเวลานี้แหละครับ กลัวโควิด <laughs> แล้วก็คิดว่าไม่รบกวนใครดีเนาะก็เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆ ลองดูว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะ ตอนนี้ มันมืดอะถ่ายอะไรไม่เห็นเลย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ ตีห้าครึ่งนะครับ ประมาณสิบหก สิบเจ็ดกิโลแล้ว ก็ ผมวิ่งวนๆอยู่ใน มันเป็นลานจอดรถนะ ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยเมตร ตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด ประมาณสิบหกเกือบสิบเจ็ดกิโลแล้ว ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ยังต้องไปอีกไกล ก็พยายามคุมหัวใจนะครับวันนี้ หัวใจแล้วก็ ดูร่างกายนะครับ ไม่ได้วิ่งเร็ว คือเน้น คุมหัวใจเป็นหลัก โอเคครับ ค่อยเจอกัน สวัสดีครับ ตอนนี้ ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ กิโลเมตรที่ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้หัวใจก็ ผมคุมอยู่หัวใจอยู่ประมาณโซนสามนะ ร้อยห้าสิบกว่า บางทีก็มีสไปค์ไป โซนสี่บ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่า มันไม่แน่นอนครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมี การเลื่อนหลุดของนาฬิกาบ้างก็ไม่เป็นไร แต่คือพอเปอร์เซ็นต์วิ่งออกมามันจะอยู่แถวโซนสาม ส่วนใหญ่ อากาศตอนนี้ก็ ค่อนข้าง เริ่มเริ่มอุ่นขึ้นนะมัน เริ่มร้อนขึ้นแล้ว แต่ก็ยังยังยังไปได้อยู่ โอเค เดี๋ยวอัปเดตกันอีก ตอนนี้ เข้ากิโลยี่สิบห้าแล้ว โอเคครับเจอกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เลย สี่สิบสอง กิโลมาแล้วนะครับ เลยฟูลมาราธอนมาแล้ว ผมใช้เวลาไปประมาณห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงครึ่งอะ เหลืออีกแปดกิโลนะ จะจบแล้ว โอ้ ล้านะล้าเหมือนกัน คือ มันวิ่งเร็วไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเกมยาวครับมันยาวกว่ากว่ามาราธอนอะ คือถ้าวิ่งเร็วไปมันก็มีโอกาสเสี่ยงว่าหนึ่งเจ็บแล้วก็สองอาจจะไม่จบ ผมก็วิ่งอยู่ประมาณเจ็ดนะ เจ็ดครึ่งเจ็ดสี่สิบ แปดอะไรเงี้ย แล้วก็มีพักดื่มน้ำเติมน้ำแต่ว่าผมไม่ได้หยุดนาฬิกานะครับ โอเคใกล้จะจบแล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอ้ แปดโล ครับตอนนี้สี่สิบห้ากิโลแล้วโอ้ย เหนื่อยชิบหายไอ้เหี้ย แดดไม่มีนะครับแต่ว่ามันแบบ มันเริ่มอ้าวแล้ว ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วครับ อีกห้าโล เอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อย เติมน้ำก่อน ขวดที่สองแล้วเนี่ย ไปไปไปอีกห้าโล โอ้ย โอ้โห แดดมาออกตอนสามโลสุดท้ายนะ ตอนนี้ สี่สิบเก้าโล เก้าสิบเมตรเอ้ย สี่สิบเก้าโลเก้าร้อยเมตร อีกหนึ่งร้อยเมตรครับ เข้าเส้นชัยแล้ว เดี๋ยวรอนาฬิกาเตือนเลยนะ จะเข้าเส้นชัยแล้ว ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ จะเข้าเส้นชัยแล้ว สามสิบเมตรสามสิบเมตร ยี่สิบเมตร สิบเมตร เก้า แปด เจ็ด หก ห้าสี่อ้าว <laughs> จบแล้ว เออ จบแล้วครับ สุดที่ หกชั่วโมง สี่สิบสามนาที เห็นเปล่า หกชั่วโมง เอ้ยหกชั่วโมงสี่สิบสาม สามเก้า ห้าสิบกิโลเมตร เพจแปดศูนย์สี่โอ้ ย จบแล้ว จบแล้วครับ คือแดดมาแรงตอนสามโลสุดท้ายนะ โอ้ยสิตายสิตายพี่น้องพี่น้องเอ้ย เอา ขอเวลายืด นิดนึงนะเดี๋ยวหาอะไรกินแล้วหิวข้าวมากเลย Life Runner Finisher ครับ ห้าสิบ เค ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ